ครับผมสวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมบุญเทียนบุญสุภาครับ
ผมตายาวสินจานสงฆ์ครับ
บ้านหนองหาน
ครับตำบลเปียงเตี้ยอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ครับ
ครับผม อันนี้เป็นวัวของพ่อป่ะ
ครับวัวของผมครับ
อันนี้เป็นคุณพ่อบุญเทียนเป็นคนพามานะครับผม
ครับ
ครับ
จะมานำเสนอพ่อพันธุ์ครับ
วันนี้จะมานำเสนอพ่อพันธุ์
ครับผม
มีกี่ตัวครับวันนี้ครับ
มี3ตัวครับ
3ตัว
ครับผม
วันนี้เดี๋ยวให้ดู2คอกนะครับเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวติดตามกันนะครับผมวันนี้มีวัวให้ดูหลายตัวเลยนะครับ
ครับก็ไอ้2ตัวนี้จะเดินสายได้ครับสายระหว่างอำเภอลำดวนอำเภอสังขะศรีโขศรีนรงค์ครับ
ครับผมครับค่าผสมยังไงครับ
ครับให้เริ่มที่ 1,000 บาทครับ
1,000 บาท
แล้วก็นอกนั้นก็ตามระยะทางใกล้ๆครับ
ครับ
มีผลงานนะครับตัวนี้
มีผลงานแล้วด้วยตัวนี้
ครับผมลูกของโอโซนครับตัวนี้
รับประกันยังไงบ้างครับการผสม
การผสมก็คือ ประกันให้3ครั้งครับ
3ครั้ง
ครับ ถ้าให้แถวบ้านก็1ให้ครั้งแรก300แต่ถ้าไป ผสมซ้ำก็เอาค่ารถ300แต่ผสมจริงตอนแรกก็จ่าย 1,000 บาทต่อครั้ง
ครับผม
แต่ซ่อมครั้ง2ครั้ง3ของค่ารถครั้งละ300 บาทครับ
เอาแค่ค่ารถ
ครับผม
เอาแค่ค่าน้ำมันนะครับเนาะ
ครับผม
อายุกี่ปีแล้วครับตัวนี้
ครับ2 ปีครึ่งครับ
ตัวนี้อายุ2ปีแล้วครับผมมีชื่อไหมตัวนี้ครับ
2
ชื่อนำโชคครับ
นำโชค
เจ้านำโชค
ชื่อนำโชคนะครับผมลูกของโอโซน
ครับผม
อายุ2ปีครึ่ง
ครับผม
มีผลงานแล้วด้วยตอนนี้
มีแล้วครับลูกให้ลูกสวยมากเลยครับ
ให้ลูกสวยมากเลย
ครับ
ผลงานออกมาแล้วกี่ตัวครับ
เยอะเลยครับ
เยอะแล้ว
หลายตัวเลยจำไม่ได้ครับ
ครับผม ท่านใดที่อยู่ในละแวกนี้นะครับผม ใช้บริการได้นะครับผมเรียกใช้บริการได้ ลูกของเจ้าโอโซนนะครับ ตัวนี้ก็กระดูกแข้งขาใหญ่ดีนะครับ
เขาให้เวลาผสมเขาขึ้นเร็วมากครับ ไม่ต้องรอครับคือเขาไปถึงตัวเมียเขาขึ้นเลยนะครับ
คือเก่งแล้ว
เก่งแล้วครับ
ครับผม
ทั้งขึ้นรถก็เก่ง
คือรถก็เก่ง
ขึ้นตัวเมียก็เก่ง
อ๋อทับแม่นนะครับผม
ครับ คำแม่นครับ
ก็ถ้าสนใจก็ตัวนี้ก็ค่าผสม 1,000 บาทนะครับ
ครับผม
นี่ ตัวใหญ่มากครับตัวนี้2ปีกว่าเองยังใหญ่ได้อีกเยอะเนาะ
ครับผม
ครับผมมาที่พ่อพันธุ์อีกตัวนะครับ อันนี้เป็นลูกพ่อไหนครับ
KF68 ครับ
KF68 นะครับผม ตัวนี้อายุกี่ปีแล้วครับ
2 ปีครึ่งเหมือนกันแหละครับ
2ปีครึ่งอายุ2ปีครึ่งตัวนี้ออกทับยังครับ
ออกแล้วครับ
ออกทับแล้วมีผลงานยังตัวนี้
มีแล้วครับมีครับให้ลูกสวยครับแดงเลยครับลูกแดงแป๊ดเลยครับ
มีผลงานแล้วด้วย
ครับผม
ความสูงนี่ประมาณ150ถึงไหม
ถึงครับ150บวกเลยครับ
ครับผมตัวนี้ตัวใหญ่นะครับโบ๊ทนะครับผม นี่ การรับประกันก็คือ3ครั้งนะครับเนาะ
ครับผม
ครั้งแรกก็คือเอา 1,000 บาท
1,000 ครั้งซ่อมก็ครั้งละ300ครับค่ารถค่าน้ำมันครับ
ครับจ่ายลูกนี้จ่ายลูกแดงเลย
แดงเลยครับแดงสวยเลยครับ
ครับ ลูกของเจ้า KF68 นะครับตัวนี้ โอเคสามารถเรียกใช้บริการได้ โอเคตัวนี้มีชื่อไหม
ก้าวหน้าครับ
ก้าวหน้าครับ
ก้าวหน้า
ครับผม
เจ้าก้าวหน้านะครับ
ครับผม
ตั้งชื่อได้ดีมาก
ครับ
<laughs> โอเค ประมาณนี้นะครับเนาะ
ครับผม เดี๋ยวให้ติดตามอีกโคกหนึ่งครับก็มีให้ลูกให้เดอะซันครับกับบีบัตเตอร์ครับแล้วก็วัวแม่พันธุ์ครับหลายตัวอยู่ครับ
ครับผมเดี๋ยวตามไปดูอีกข้อหนึ่งกันครับผม
ครับจะพามาดูอีกฟาร์มหนึ่งของผมครับโชคนครทองฟาร์มครับอนาคตพ่อพันธุ์นะครับ
จะขายไหมตัวนี้ครับด้วยไง
ไม่ขายครับไม่ขายเอาไว้ทำพ่อพันธุ์ครับ
ไม่ขาย เอาไว้ทำพ่อพันธุ์ประจำฟาร์มเลย
ครับผม
โอ้ครับผม นี่รอติดตามได้นะครับผมตัวนี้คือจะเอาไว้เก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์ประจำฟาร์มเลย คิดค่าผสมไว้ยังครับตัวนี้หรือว่ารอดูความสวยก่อน
ก็รอดูก่อนครับ
รอดูความสวยก่อนเนาะ
ครับผม
เอ็มพาย เหตุผลที่เอาตัวสีแดงแบบนี้มาเลี้ยงเพราะอะไรครับ
ครับเพราะผมมีตัวสีขาวหนึ่งตัวแล้วเนาะ
ครับ
ทีนี้ให้ลูกค้าผมบอกว่า ให้พี่มีสีแดงสักตัวหนึ่งน่าจะโอเคอย่างนี้นะก็ทำตามใจลูกค้าครับเพราะเราเป็น
ตามใจลูกค้าเลย
ให้บริการลูกค้าครับ
ครับผม ตัวนี้11 เดือนนะครับผม ลูกของเอ็มพายนะครับรีวิวไม้เก่านะครับผม อันนี้ไม้เก่าทำเองนะครับเนาะ
ครับทำเองครับ
เนี่ยเดี๋ยวดูปลายหน่อยครับผม
ครับ
อันนี้ไม้เก่าจริงๆครับผมนี่ทำเป็นด้ามแบบนี้นี่
ครับ
<laughs> ไม้เก่าเท่มาก ตัวนี้ชื่อเจ้าอะไรครับ
เจ้าซูซูครับลูกของเดอะซันครับ
เจ้าซูซู ลูกของเดอะซันอายุกี่ปีแล้วครับตัวนี้
18-19 เดือนได้ครับ
18-19 เดือนนะครับเฟรมเขาไม่ใหญ่เนาะแต่ว่าตัวนี้ออกทับแล้ว
ออกทับแล้วครับ
ครับผม ทับได้กี่ตัวครับตัวนี้
12 ตัวครับ
เห็นบอกว่าทับแม่นมากเลย
แม่นมากครับ
ทับมีซ่อมมีอะไรเยอะไหม
ไม่มีเลยครับตัวนี้ไม่เคยส้มเลยครับ
ทับไม่มีซ่อมเลย แปลว่าเขาแข็งแรงมากเนาะน้ำเชื้อเขา
ครับแข็งแรงมากครับแม่นด้วย
แม่นด้วย
ไม่เคยซ่อมครับ
ครับ12นี่คือติดหมดเลยทุกตัว
ครับผม
โอ้ครับผม
หลังปีใหม่น่าจะมีผลงานให้ชมนะครับ
หลังปีใหม่น่าจะมีผลงานให้ชมนะครับ ลูกของเดอะซันนะครับเจ้าซูซู
ครับผม
ค่าผสมยังไงครับตัวนี้
1,000 บาทหน้าโคกครับตัวนี้ไม่ได้ ออกนอกทานที่ครับ
ตัวนี้ไม่ได้ออกนอกสถานที่
ครับรับสมหน้าโคกอย่างเดียวครับ
รับผสมหน้าคอกอย่างเดียว
ครับ
พิกัดฟาร์มอีกสักครั้งหนึ่งครับผม
โชคนครทองฟาร์มครับบางขยุงทองครับตำบลศรีสุข อำเภอศรีณรงค์จังหวัดสุรินทร์ครับ
ครับผมอันนี้เป็นอีกฟาร์มหนึ่งนะครับผม
ครับผม
เจ้าซูซูนะครับ โอเคค่าผสม 1,000 นะครับผมทับแม่นมากตัวนี้ เลี้ยงยังไงถึงได้อ้วนขนาดนี้ผมถามจริงเลย
ครับก็ ให้หญ้าครับดูแลหญ้าเขาครับ ให้กินหญ้าแล้วก็ อาหารข้นด้วยครับ
ครับ
ครับแล้วก็มีรำเพิ่มนิดหน่อยครับ
บอกว่าอะไรนะวัวนี่ เวลาเห็นอ้วนๆนี่เป็นไงนะ
ครับมันก็ภูมิใจครับเลี้ยงวัวได้อ้วนครับ
มันก็ภูมิใจ ครับผม
ครับ
เวลาเห็นวัวนี่เราเหมือนว่าอะไรหมั่นเขี้ยวนะ
มันเคี่ยวครับ
อยากจะอัดอย่างเดียวเลย
<laughs> นั่นแหละครับ
อยากจะอัดหัวหารเยอะๆอย่างเดียวเลย
ครับให้เขากินให้อิ่มครับดูแลเขาให้ดีครับ
ครับผมนี่ถือว่าเป็นความคิดที่ดีนะผม
ครับแล้วเวลาผสมมันก็ถูกใจเราด้วยครับแม่นลูกค้าก็โอเคครับ
เห็นวัวพอไม่ได้เลยด้วย
ครับ
<laughs> โอเค เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปนะครับผมอยากให้รีวิวแม่ลูกหน่อยครับผม
ครับ
จากคราวที่แล้วนะครับผมที่ผมมาก็ตัวนี้ยังไม่คลอดเนาะ
ครับผม
นี่กี่เดือนแล้วครับนี่
ลูกมันยังไม่ถึงเดือนครับ
ยังไม่ถึงเดือน
20 กว่าวันครับ
20 กว่าวันแม่เขาดูไหมครับ
ไม่ดูครับมา
โอ้สวยมากเลยครับผม อันนี้ลูกของพ่อไหนครับนี่
ของริเช่ครับ
ริชเช่นะครับ โอ้ให้ลูกสวยจริงๆนะครับผมนี่ สีขาวจั่วอย่างหมีเลยครับ
ครับ
<laughs> สวยมากเลย ได้ยินว่ากินนมเก่งมาก
กินนมเก่งมากครับ
ครับผม อันนี้คือรีดนมแม่เยอะเลยทีเดียว
ครับ
ตอนผมมานี่แม่เขาอ้วนตับเลยนะผมมีชื่อไหมตัวนี้ครับ
น้องวาว่าครับ
น้องวาว่า ขายไหมตัวนี้
ไม่ขายครับ
<laughs> เอาเก็บเป็นแม่บล็อกเนาะ
ครับเป็นแม่บกครับเพิ่งเริ่มพัฒนาครับ
ครับผม นี่อันนี้อนาคตแม่บล็อกแน่นอนครับตัวนี้ครับกระดูกแข้งขาใหญ่มากครับยังไม่ถึงเดือนด้วย สังเกตว่าลำตัวเขายาวเนาะ
ครับ
ลำตัวยาวมากครับ หน้าตานี่น่ารักเลยทีเดียว
ครับผม
โอเคครับผมจ่ายลูกแบบนี้ก็พอใจแล้วนะครับเนาะ
ครับผม
หายเหนื่อยเลย
ครับหายเหนื่อยเลยครับ
คนเลี้ยงวัวจริงๆคือแบบเห็นลูกวัวสวยๆก็หายเหนื่อยเลยแหละ
ครับผม
จากที่เลี้ยงมาเป็นปีๆเนาะ
ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวไปดูวัวในคอกนะครับผม โชคนครทองฟาร์ม อันนี้แม่ท้องป่ะครับ
ครับท้องทั้งสองตัวครับ
ท้องทั้งสองตัวกำหนดคลอดยังไงครับเนี่ย
แม่ฝั่งทางนู้นแม่นี้ให้สงกรานต์ครับ
แม่นี้คลอดสงกรานต์
เมษาครับแม่นู้นประมาณหลังปีใหม่ก็น่าจะคลอดครับ
เมษา ครับผม อย่างแม่นี้ครับสมตัวไหนไว้ครับ
อันนี้ผสมเจ้าซูซูไว้ครับ
สมเจ้าซูซูอย่างตัวนู้นเหรอครับ
ผสม โอโซนครับทางนู้น
ขายไหมครับคู่นี้
ก็อยากจะขายเหมือนกันถ้าถูกใจครับถ้าราคาถูกใจ
อ๋อขายอยู่นะครับผม นี่ผมให้ดูนะครับ ลูกกี่ตัวแล้วครับตัวนี้
แม่สาวทั้งคู่ครับ
แม่สาวทั้งคู่เลยท้องแรกทั้งคู่
ครับผม
นี่ครับเปิดราคาบอกราคาได้ไหมครับแจ้งราคาได้ไหม
ประมาณสัก
ยัง
75ครับ
คู่นี้นะ
ครับผม
ยกคู่นี้ 75ท่านใดสนใจนะผมนี่คือราคาในราคาประกันท้องเลยนะครับ
ครับผม ครับท้องใกล้คลอดด้วย
ท้องใกล้คลอดด้วยเปิดไว้75ฝั่งนี้ท้องกี่เดือนนะฝั่งนี้
หลังปีใหม่ก็คลอดครับ
หลังปีใหม่คลอดฝั่งนู้นเมษาเนาะ
เมษาครับ
ครับผม ความสูงก็ประมาณสัก135ได้เนาะทั้งสองตัวนะครับเนาะ
ได้ครับได้
ครับผมเป็นแม่สาว
135 บวกนะครับ
135บวกแม่สาวท้องแรกทั้งคู่
นม ตั้งเต้าแล้ว
นมตั้งเต้าแล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ โอเค ท้อง1,000,000%นะครับผม ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อบุญเทียนนะครับผมให้มาเยี่ยมชมฟาร์มนะครับ
ครับผมใดที่สนใจทับวัวครับนอกสถานที่ก็ได้หน้าโคกก็ดีครับ โทรหาเราได้ครับยินดีบริการครับบริการถ้าออกนอกสถานที่ก็ไป ในละแวกอำเภอศรีขอครับศรีนรงค์สังขะลำดวนครับ
ครับผมขอบคุณครับผม